ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้จังหวัดบึงกาฬเราเป็นจังหวัดท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับเรามีสถานท่องเที่ยวเกิดขึ้นมากมายนะครับตั้งแต่สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธารวมถึงจังหวัดจะจัดให้มีการที่ท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นจากการจัดอีเวนต์ต่างๆเช่นการกีฬานะครับอยากฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับไม่ใช่แค่จังหวัดบึงกาฬครับ ทั่วประเทศครับไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือทุกๆภาคทุกจังหวัดในประเทศไทยครับถ้าท่านคิดว่าจะเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬครับเมืองมหัศจรรย์แห่งดินแดนแม่น้ำโขงครับมาสัมผัสดูว่าเรามหัศจรรย์แค่ไหนครับ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา